ผม BCR Travel วันนี้ เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดสว่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เราจะมา explore คลอง สะพานเลียบคลองนะครับ ที่ยาวที่สุด ในกรุงเทพได้มั้ง หรือในประเทศไทยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า อยู่ที่ไหนแล้วก็มันยาวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตอนเช้า 7 โมง 7 โมงเกือบครึ่ง ที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ อำเภออ้อมเกร็ด ฝั่งตรงข้ามเราเป็นเกาะเกร็ดครับ ฝั่งตรงข้ามเราคือเกาะเกร็ด ฝั่งตรงข้ามเรา เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน แต่วันนี้เราจะไปดูสะพานปูนเลียบคลองที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก่อน คิดว่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายาวเท่าไหร่ โอเคครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลัง เข้าไปที่จุด สะพานปูนนะครับ ซึ่ง เราจะสามารถเห็น สะพานปูนเลียบคลองอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันคลองอะไร ที่เป็นสะพานปูนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย นะครับ สะพานปูนนี้ มีที่เดียวนะครับ จังหวัดนนทบุรี เดี๋ยวเราจะพาไป เราจำเป็นต้องปั่นจักรยานนะครับวันนี้ เพราะว่าเป็นการสำรวจครั้งแรก แล้วก็ ไม่ชำนาญทางกลัวหลงเหมือนกัน นะครับ ใกล้แล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นสะพานปูนของเรา นี่แหละครับ โอ้โห ภาพนี้สวยจริงๆ ครับ ก็ เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร เขาเรียกว่า ชุมชนอ้อมเกร็ดนะครับ ชุมชนอ้อมเกร็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ คลองที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เขาเรียกคลองบางบัวทองนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองจับระยะดูว่า จาก ความยาวของสะพานปูนเลียบคลองบางบัวทองเนี่ย ยาวสักเท่าไหร่ ที่เขาบอกว่ายาวที่สุดในประเทศไทยจริงหรือเปล่าหรือผมคิดเอง นะครับ ก็ BCR Travel นะครับ เหมือนเดิม ที่ไหนมีคลองที่นั่นมีเรา เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสกัน เริ่มเลยแล้วครับ สวยจริงๆครับ เลียบคลองบางบัวทอง ตอนนี้ เราปั่นมาได้เกือบ1 กิโลแล้วนะครับ ก็เป็นชุมชนที่สงบมากนะครับ เพราะว่า ข้างๆก็มีชาวบ้านอยู่สวย เราก็ค่อยๆปั่นนะครับเพราะว่า โคตรตื่น นะครับทางปลอดภัยนะครับมี รั้ว ซ้ายขวา โอ้โห ปั่นก็ต้องมีสมาธิมากเลยเนี่ย แต่คราวหน้าเราจะมาวิ่งครับคราวหน้าเราจะมาวิ่ง วันนี้ขอเซอร์เวย์ก่อน แล้วเราจะมาวิ่งกันคราวหน้าแน่นอน นะครับสวยมากบรรยากาศยามเช้า เลียบคลองบางบัวทองนะครับ จุดกลับตัวของเราวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า ตลาด บางบัวทองนะครับแต่เราจะไปกลับตัวที่นั่น โอ้ ยังต่อไปครับ ครับ เราก็มาเรื่อยๆ ตอนนี้ เริ่มเข้ามาสู่ ชุมชนมากขึ้นนะครับ เอ้ย โอ้โห นะครับ เส้นทางก็ยังเหมือนเดิมครับ เลียบคลองสวยงามจริงๆ นะครับ อยากให้มาเห็นด้วยตาของท่านเอง BCR Travel เราจะเสาะแสวงหา สะพานปูน เลียบคลอง ลักษณะนี้นะครับ ทั่วประเทศไทยถ้าสามารถเป็นไปได้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ข้างหน้าเราเป็นถนนน่าจะถนนชัยพฤกษ์นะครับ เราจะลอดใต้ถนนชัยพฤกษ์ แล้วก็มุ่งสู่ ตลาดบางบัวทอง ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือ คลองบางบัวทองนะครับสะพานปูนเส้นนี้ เราพา BCR Travel พามาชม ความสวยงามสะพานปูน เลียบคลองบางบัวทองนะครับก็ เดี๋ยวจะไปต่อด้านหน้าข้างหน้าน่าจะเป็นตลาดบางบัวทองนะครับไปกลับตัวตรงนั้นดูว่าเขามีจุดไฮไลท์ก็คือ ประตูน้ำ ผมว่ามันสวยเลยจะไปดูกัน นะครับ ไป ครับ ต่อครับ ก็ตอนนี้เกือบ4 โลแล้ว สะพานปูนยาว4 โลนะ ลองดูดิว่าจะแข่งกับ สะพานเลียบ ปูสะพานเลียบคลอง ที่ บางมดได้หรือเปล่านะครับที่นั่นก็ยาวเหมือนกัน ว้า นะครับ ตอนนี้4 โลแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเรามีการประชันกันนะครับ สะพาน ปูนที่ไหนจะยาวที่สุด ในประเทศไทยใครรู้ก็ ส่งมาให้เรานะครับเราจะไป สำรวจเส้นทางนั้นบ้างนะครับเราก็รู้พอประมาณนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่า ประตูน้ำคลองบางบัวทองนะครับก็ เป็นประตูที่จะกั้นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาในเมือง นนทบุรีนะครับก็ประตูน้ำ สวยงามนะครับตอนนี้เป็นจุด กลับตัวของเรานะครับก่อนที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ เราเลาะสะพานปูนเลียบคลองบางบัวทองมาได้ เกือบ6 โลละ ก็ยังว่าไงครับ ยังไม่ยาวมากนะ แต่ถ้าไปกลับเนี่ย แล้วก็ถ้าย้ายไปฝั่งข้างขวาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีได้อีกนะครับ
อาจจะยาว
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาข้ามมาก่อน นี่แหละครับคลองบางบัวทองของเรานี่ ดูประตูกั้นน้ำก่อนแชวบ เรือกำลังมาพอดีเลย แต่เรือคงเข้าได้ไม่ถึง เอ๊ะหรือเข้าได้นะอ๋อไม่ได้ครับ
อันนี้คือเขาปิดน้ำอยู่นะ
ตอนนี้ เรากำลังวนกลับไปนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งขวาตอนนี้เรา เลาะ เลียบคลองบางบัวทองมาด้าน เรียกว่าฝั่งซ้ายหรือขวาดีก็ ฝั่งซ้ายแล้วกันนะ ซ้ายมือเราเนี่ยเราเลียบเรียบร้อยแล้วไปถึง ตลาดประตูน้ำบางบัวทองแล้วตอนนี้เราจะกลับ เราจะข้ามไป ชุมชนวัดบางบัวทองอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีสะพานปูนแบบ ริมแม่น้ำเจ้าพระยายาวๆเลย เราจะไปดูกันว่า หน้าตาเป็นยังไงผมเห็นแต่ใน Google Map วันนี้เรามาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็ ชอบประทับใจมาก คราวหน้าเราจะจัดทริปนะครับวิ่งวิ่ง เลียบบางบัวทองเลียบคลองบางบัวทองนะครับ เส้นทางนี้แหละผมเช็คแล้วปลอดภัยแน่นอน นะครับจุดสตาร์ทดีมีอาหารกิน กลับตัวได้ผมว่าระยะ ได้ไม่น่าเกิน15 โลเจ๋งเจ๋งเหมาะกับการซ้อมครับ เดี๋ยวเรามากัน แวบ ไม่กิน จอดตรงนี้ได้ครับป้าย รถมาพอดีเลย มี อ๋อ อันนี้ วัดสิงห์ทองนะครับไปครับ ครับ ตอนนี้เรา มุ่งหน้า สู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้างหน้าเราก็จะเป็น ทางปากน้ำนะครับปากน้ำเรียกปากน้ำง่ายๆแล้วกัน ก็ยังอยู่เลียบคลอง บางบัวทองอยู่นะครับ คลองบางบัวทองนี่เป็นคลองที่ เชื่อมต่อนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่ ภายในตัวเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็สวยงามนะครับ เราก็ นะครับเป้าหมายเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โดยมันจะมีเหมือนกับสะพานลอยสีม่วง เดี๋ยวเราจะลองข้ามไปดู นะครับคือครับ
เอ้า เฮ้ย
โอ้ผมต้องช่วยลูกผมครับ ลูกผมไม่มีแรง แต่ขาลงนี่ คุณลูกมาพักตรงนี้ก่อนนะครับ คุณลูกมาพักรอตรงนี้ก่อนนะครับถ่ายวิวก่อนก็ได้นะครับ ครับ ตอนนี้เราถึงจุด checkpoint อีก checkpoint หนึ่งครับเราจะเรียกว่า สะพาน ลอยสีม่วง ข้ามคลอง บางบัวทองนะครับจากฝั่งซ้าย ข้ามไปฝั่งขวา นะครับ ฝั่งขวานี่เขาเรียกว่าวัดบางบัวทองนะครับเดี๋ยวเราจะไปวนเข้าไปดู แล้วก็มันจะมีชุมชนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้ครับ
กลับกลับกลับ
โอ้โหเอาละครับตอนนี้เรามาถึงปากทางแม่น้ำเจ้าพระยา เราเรียกว่า ตอนนี้ว่า โซนบ้านขนมหวานไทยนะครับ ก็ในนี้น่าจะเป็นชุมชนที่ทำขนมหวาน เข้าไปขายใน จังหวัดนนทบุรีนะครับฝั่งตรงข้ามเรา คือเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ด ทั้งหมดเลยมีเรือข้ามไปครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเลาะ เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาไปดูด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ชมกันว่าฝั่งทางนู้นมีอะไรบ้างนะครับ ครับเส้นทางก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เขื่อนนะครับสันเขื่อนเลียบ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ เส้นนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็น ชุมชน เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งของนนทบุรีตรงข้ามเราจะเป็นเกาะเกร็ดนะครับ บรรยากาศดีมาก คนข้างหลังเริ่มบ่นแล้วว่า โอ้โห ครับ ก็ ตอนนี้ เราก็ มาถึงจุด เส้นสุดท้ายนะครับของเส้นทางที่เราจะ มาสำรวจวันนี้นะครับ โอ้ เอาละครับ yes BCR Travel ตอนนี้เรามาถึงจุดใกล้จุดหมายนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะออกจากคลองบางมดแล้วเอ้ยไม่ใช่บางมด ขอคัดอันนี้ไม่เอา ครับ เสร็จแล้วครับวันนี้ BCR Travel เรามา พาสำรวจเส้นทาง สะพานปูน เลียบคลองบางบัวทองนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะออกจากคลองบางบัวทองแล้ว จะเข้าไปที่วัดที่จอดรถเรานะครับ ก็เดี๋ยว สนุกมากครับเส้นทางสวยงามแล้วก็มีชุมชน ระหว่างสองข้างทางเยอะมาก เราไปมาวันนี้ทั้งหมดเกือบ15 โลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุด เส้นป้อมเป้าเส้นชัยของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่อง บริเวณ วัด ใหญ่สว่างอารมณ์ของเรานะครับ ชื่อวัดถูกไหมเนี่ย กลับแล้วครับกลับแล้วครับ ทีมงานงองแงแล้ว กลับดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกัน แต่ก็สนุกมากวันนี้ครับ เส้นทางสวยงาม ครับถ่ายอยู่ครับ
เดี๋ยวแรงเล่นเกม
หมดแรงเลยเล่นเกมได้เหรอครับ ตรงนี้สวยเนี่ย
เอาเบียดอีกโอ้
ผมรถเล็กครับ หน้าดำหรือเปล่าเนี่ย ทำมาเลยครับ โอ้โหโห ครับก็ปิด คลิป BCR Travel ของเราวันนี้นะครับที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปชมสถานที่ลักษณะนี้อีกครั้งนะครับในอาทิตย์ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ